Get down, get down, I get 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 down. 매일매일 아침마다 반복되는 일상 속에 힘이 빠져 오늘도
เอาเลยครับหมอหมอกล้องหนึ่งสอง
불쌍해
เอามาครับ
เอ๊ะโชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพี่ เฮ้ยจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อน ขอบคุณมากครับผม
เอ๊ะโชคดีนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปไป
웃음조차 이젠 난 애들 Tonight 오늘만은
อะไร
ตัวจริงหล่อจังเลยอ่ะ
รอรอก็มากอดทีนึง
หล่อจริงๆเลยค่ะ เออ ขา ว่ายอมหนูขอกอดด้วย
มีผัวยัง
ไม่มีหนูเป็นโสดโสดจะโสดแต่ไม่โสด
힘이 빠져 오늘도
คุณเป็นผู้โชคดีเหรอ ฮะ
ใช่ค่ะ
คุณเป็นผู้โชคดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อแจ๋วค่ะ
แจ๋วใช่เหรอตัวตัวจริงตัวปลอมเนี่ย
แจ๋ว ตัวจริงค่ะ
เฮ้ย
บัตรประชาชน
ก็เมื่อกี้นี่มีคนมารับไว้นี่
เหรอคะ
อ่าเขาบอกชื่อแจ๋วเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะหนูหนูมีใบของหนูอยู่เนี่ย
ใช่ไม่ใช่เขาก็เอาไปแล้วอ่ะทอง
อุ้ยคุณตันโกหก โกหกหนูเนี่ย
เขาบอกเขาชื่อแจ๋ว เขาบอกเขาชื่อแจ๋วทองเขาเอาไปแล้ว อะไรของใคร
เปิดให้เฮียเนี่ย
อ๋อ เก็บจ่ายตังค์ก่อนยี่สิบ
อ่า
ทำไมแถวนี้พิจิตรขายแพงจังไง สิบบาทไม่ได้เหรอ สิบบาทได้ไหมลดหน่อย ต่อรองหน่อยลดราคาให้หน่อย
ตกลง
โหใจดีนะ
หนูมีทอน
ไม่ต้องทอน
ทำงานเทศบาลบางนาคกวาดถนน
ทำงานเทศบาล
ค่ะ
กวาดถนน
ค่ะ นี่หนูมัดอย่างดีเนี่ย
หนูมัดอย่างดี
หนูมัดอย่างดีแล้วเนี่ย
อ้าวครึ่งกล่องไง แล้วที่เหลือไปไหนอ่ะ
ที่เหลือก็หลานดูให้อ่ะ
อ้าวไม่รู้เลยว่าเหมือนแบงค์อ่ะ แบงค์แบงค์แบงค์นะ
ได้ครึ่งเดียว
อ่าถ้าครึ่งหนึ่งได้เท่าไหร่
ได้ครึ่งเดียว
อ่าแล้วถ้าเหลือสามส่วนได้เท่าไหร่
ได้ส่วนเดียว
อ่าแล้วนี่เหลือกี่ส่วนของกล่อง
อันนี้เอาไปแค่ครึ่งส่วนพอ
อ๋อ
แล้วแล้วที่เหลือให้หนู
โอเค
หนูจะได้ไปใช้หนี้เขา
อ๋อใช้นี่ใช้นี่เป็นหนี้เยอะแค่ไหนทำนี่เป็นหนี้เจอหน้าปั๊บน่ะไม่ได้มีอะไรแต่เป็นหนี้อย่างเดียว
เป็นหนี้ลูกเรียนปลูกบ้านตอนนี้ยังใช้หนี้เขาไม่หมด
เป็นหนี้เท่าไหร่
แล้วเหลือเก้าหมื่น
เก้าหมื่น
จ้ะ
เรารู้ไหมว่าตอนนี้ ทองทองราคาตกรู้ไหม รู้ใช่ไหม จากสองหมื่นห้าตอนนี้เหลือเท่าไหร่ หมื่นเก้า ตามกฎหมายนะ
ค่ะ
เออเวลาแจกทองเนี่ย ก็คือเราจะยึดวันที่เราผมไปขออนุญาต วันที่ขออนุญาตคือสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบบาทคิดให้เต็มเต็มสี่สิบบาทแสดงว่าผู้โชคดีอ่ะแล้วทองอาจจะขึ้นจะลงไม่เกี่ยวแล้ว
ค่ะ
วันนี้ทองเหลือหมื่นเก้าเหลือหมื่นห้าผมก็ให้เราสี่สิบบาทเข้าใจป่ะผมเพิ่มให้แสนเก้าเราแบ่งเก้าหมื่นให้เขาเอาไหม อ่ะตอนนี้ผมไม่ให้เพิ่มนะ
ต้องให้พี่แสนเก้าพี่ถ้าพี่ให้พี่นิดเก้าหมื่นพี่ยังเหลืออีกแสน
จ้า
อ่าตามสิทธิ์เราได้แค่สี่แท่งนะ ว่าไง
แต่เป็นหนูหนูแบ่งขอให้ได้อย่างเดียว
อ้าว แบ่งไหมแบ่ง ตัวหลักฐานก่อนแล้วกัน ถูกต้องไหม
ตัวจะตัวท้ายไม่ใช่ตัวท้ายเป็นเลขสาม
แต่ว่าพี่อ๋อยอะไร พี่อ๋อยหลอกเราใช่ไหม นี่ตีเลยใช่ไหม อ้าวถูกต้องขอเสียงตบมือหน่อย
ตบมือให้ตัวเองด้วย
เอาไปทำประโยชน์รู้ป่ะ
อ้าวทองไม้อยู่ไหน เราชงไปเรื่อยๆเลี้ยงเขาไปเรื่อยเดี๋ยวผมเหมาผมเหมา แน่ใจนะ เต็มใจหรือเปล่าเนี่ย เข้าใจนะ อย่าให้แบ่งปันเฉยๆอะไรว่า เนี่ยเขาได้อีกแท่งหนึ่งแบ่งให้นิดอันนี้ชื่ออะไรแจวแจวจริง แจวไหม
แจ๋ว
แจวไหม
แจ๋ว
แจวไหม
แจ๋ว
อ่าตบมือให้คุณแจวหน่อย
แล้วแจกปลาฟรี
เราก็ได้ใช้หนี้หมดแล้วนะ
ค่ะ
โอเคไหม
โอเคฮะ
ยิ่งแบ่ง
พี่กับพี่ก็ไป
กวาดน้ำเข้าน้ำยังไงกวาดน้ำเข้ามาไปยืนอยู่ที่สระว่ายน้ำกวาดน้ำเข้ามาปุ๊บน้ำก็ออกกวาดน้ำออกน้ำ ขาวยิ่งให้ยิ่ง
ยิง
ยิ่งได้
ได้ยิงได้
ถูกว่า
ค่ะ
ชีวิตอะ ฝึกแบ่งปันเล็กๆน้อยๆแบ่งนิดเดียวเราก็ได้อีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ไงได้น้ำใจไหมทุกคนเขาเป็นน้ำใจไหม อ่า
อ่ะได้ตบมือให้เขาอีกหน่อยนึง
อ่าได้นี่ไม่ได้แปลว่าได้ตังค์อย่างเดียวนะอาจจะได้ความสุขนะได้มีน้ำใจได้เพื่อน ได้ความสุขได้รอยยิ้มมีเรื่อยไหมเนี่ย ผมเป็นคนกลางยึดไว้ก่อนแท่งนี้ผมไปขายให้แล้วแบ่งตังค์ให้คนละครึ่งโอเคไหมพวกเราเป็นสักขีพยานนะอันนี้ให้เรากลับไปอันนี้ผมเอาไปขายแล้วแบ่งให้เราคนละครึ่งโอเคไหมเงินน่ะเยอะน้อยไม่สำคัญน้ำใจสำคัญที่สุดโอเคไหมโอเคโอเคเหมาเลี้ยงไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆสองสามสี่เอาไปอีกห้าพันอีกไปห้าพัน ห้าพันเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ดีใจมากเลยจ้ะ เคยดูรายการที่เขามาออกกับคุณโน้ต อ่านประวัติเขาที่เขาเขียนเป็นหนังสือ ก็คือเขาเป็นคนที่แบบ รวยแล้วแบ่ง ไม่ใช่แบบรวยแล้วต้องจะรวยคนเดียว เขาเอื้อเฟื้ออะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะพูดไปในความรู้สึกจริง
ช่วยเหลือคนจนอ่า
ๆ ว่า เราเป็นหนี้อะไรเงี้ย
ไหนอะร้านป้า
เนี่ยจ้ะ
เนี่ยเหรอ
จ้ะ มีจ้ะมี การแบ่งปันมันมันทำให้คนอื่นเขาได้ผลประโยชน์ แล้วก็มีความสุขได้ช่วยเหลือคน เพราะป้าไม่เคยพูดกับเขาเลย อยากขอบคุณ คุณที่ได้ช่วยเหลือ และแบ่งปันตรงนี้ให้ แต่ที่จะขอบคุณมากที่สุด ขอขอบคุณคุณตันที่เหมือนได้ช่วยชีวิตฉันอีกสักครั้งหนึ่ง ที่เป็นหนี้ให้ได้หลุดหนี้ณวันนี้ขอบคุณคุณตันมาก ขอบคุณจริงๆค่ะจากใจ
จริงๆแล้วเรามีนัดที่แฮปปี้พลาซ่าเจ้าของผู้จัดการแฮปปี้พลาซ่าจัดที่ให้เราอยู่แล้วเราแวะไปแป๊บหนึ่งนะนะครับไว้แล้วอ่ะมาสวัสดีครับ คุณมาทำอะไรแถวนี้ครับ รอผมเหรอครับคุณรู้ รอ ไอโฟน ห้า อีกห้านาทีข้างหน้าผมจะแจก ไอโฟน ห้า หนึ่งเครื่องสำหรับผู้โชคดีเอ่อสำหรับลูกค้าของแฮปปี้พลาซ่าณที่อยู่ตรงนี้ ใครเป็นลูกค้า Ichitan ยกมือขึ้น อ้าวใครส่ง Ichitan รวยเพียงยกมือขึ้น ส่งหรือเปล่าเวลาเราส่งห้าโมงเย็นมันจะมี เอส เอ็ม เอส มาถูกต้องไหม เราวัดเลยว่าใครมี เอส เอ็ม เอส มากที่สุดเป็นคนได้ ไอโฟน ห้า อ่ะโชว์ตัวหน่อยผู้โชคดีได้หนึ่งล้านของคุณจังหวัดพิจิตรเป็นคนแรกของพิจิตรที่ได้หนึ่งล้านนะครับอ่ามามานี่มานี่มานี่ ได้ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท ขอเสียงปรบมือผู้โชคดีได้ไอโฟนห้า คุณอะไร คุณแมง
ไม่ใช่ค่ะอาชิรยาค่ะ
อ๋อเอาแมงมาทางนี้โอ้โห แมงไม่ได้ดูดิ เรามาเรามาแบบเต็มใจหน่อยดิ เราเริ่มถามว่าเขาอยากได้หรือเปล่านะ เราอยากจะเซ็น ถึงแม้มึงไม่อยากได้กูก็อยากจะเซ็น กูอยากจะเซ็นเรื่องของกูกูอยากเซ็นเอาของเขาจากไหนครับ
อยากได้อยู่พอดีค่ะ
เอาของเขาจากไหนครับ ขอให้ได้ร้านนะเดี๋ยวจะมาใหม่อีกทีนึงโอเค bye bye
อยากได้ไว้ใส่ในร้านค่ะเปิดร้านอาหารเหมือนกันเนี่ยอย่าไปคุยกับมันคนสวยเชื่อไม่ได้
อยาก ชื่อผมทำไง
อยากได้เสื้อพี่ตาลจริงๆนะไม่ได้โม้
ไม่ใช่เฮียไม่ไม่เกี่ยวเฮียนะได้ความซึมซับความดีความรวยจากเฮียไปไงเป็นเป็นที่ระลึกไงอ่าโอเค ก็อย่างนี้ครับแม่เฮีย
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ แต่หนูไม่มีอะไรให้นะ ขอให้หลวงพ่อเพชรคุ้มครอง
เจ๊หนูจนมากหนูขอ
ค่ะ
โอเค
จับหน่อย
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลืออะไรไม่เหลือเสื้อยังไม่เหลืออะไรปิดลงไว้ก่อนไม่เหลืออะไรครับปิดกลับบ้าน อ่าไปไปไปจ๊อบจ๊อบ